ทรัมป์ไปมอสโกพบปูติน ก่อนประชุมสุดยอดที่อลาสกาจริงหรือไม่ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ฮือฮานะคะ เมื่อทรัมป์ให้สัมภาษณ์สื่อว่าเขาจะไปมอสโก จะไปรัสเซียพบปูติน ที่แรกสื่อก็บอกว่าสงสัยทรัมป์จะแค่หลุดปาก แต่ตอนนี้ทุกคนเริ่มสงสัยว่าก่อนไปอลาสกาทรัมป์จะดอดไปพบปูตินที่มอสโกหรือไม่ สงครามตัวแทนยูเครนจะลงเอยได้หรือไม่ โลกกำลังจับตานะคะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่การพบกันของสองผู้ยิ่งใหญ่สหรัฐและรัสเซีย ประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีปูติน ทรัมป์กล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เอง เขากำลังจะไปรัสเซีย เขาบอกว่าจะไปประชุมสุดยอดที่จะเกิดขึ้นที่อลาสก้ากับประธานาธิบดีปูติน แต่ตอนต้นบอกว่าจะไปรัสเซีย สื่อก็เลยมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งบอกว่าหลุดปากไปเฉยๆ อีกฝั่งบอกว่าไม่ใช่ อาจจะมีการพบกันแบบลับๆ อันนี้จะเป็นจินตนาการหรือเป็นจริงก็ค่อยตามดูต่อไปนะคะ เพราะกำหนดการที่ทรัมป์จะไปพบปูตินคือที่อลาสกา มีคนคิดอะไรหลายอย่าง อันแรก ปูตินจะไปทำไมที่อลาสกามันเป็นแผ่นดินของสหรัฐ มันอันตรายหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง ระหว่างก่อนมีการประชุมนะคะ ก็มีรายงานข่าวว่ารัสเซียส่งเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆอลาสก้าก่อนแล้ว แต่กองทัพเรืออเมริกาตรวจจับไม่พบเลย มันก็ไม่แปลก เพราะว่าตอนไปคิวบาก็จะไม่พบ เปิดเผยว่าติดตามแบบลับ ไม่เจอซักอย่าง มันก็เป็นไปได้ นี่ก็อีกเหมือนกันกับที่บอกว่าทรัมป์จะไปเจอปูตินที่มอสโก นี่ก็บอกว่ารัสเซียส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไปที่อลาสกา ก็ไม่มีใครมั่นใจ เพราะไม่มีรายงาน แม้สหรัฐก็ไม่ได้รายงาน แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้รัสเซียส่งไปแล้วคือซู 35 SM พร้อมด้วยมิก 39 เอาไปร่อนลาดตระเวนรอบๆอลาสกา ส่งไปตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยนะคะ กองทัพอากาศรัสเซียส่งซู 35 SM และมิก 31 ค่ะ ติดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกไปลาดตระเวนบริเวณใกล้น่านฟ้าอลาสกาแล้ว อเมริกาส่ง F-22 ไปทักทายนะ แต่ก็ไม่มีอะไร say hello กันแล้วก็แยกทาง เพราะว่า F-22 นี่รู้ดีว่าซู 35 SM ล็อกเป้า F-22 ลุยสอยตกได้โดยไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆหรือได้เห็นหน้า สามารถยิงจากพิสัย 400 กิโลเมตรได้เลย นักบิน F-22 โดนแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครยิง รัสเซียมีฐานทัพอากาศชื่อเดนาเกอร์สโกเยนะคะ อยู่ที่มหาสมุทรอาร์กติกบริเวณใกล้เคียงอลาสกานี่แหละ ห่างออกไปประมาณ 800 กว่าไมล์ 800 กว่าไมล์สำหรับคนเนี่ยยาวมาก แต่สำหรับเครื่องบินไม่ไกล มีนักการเมืองของฝั่งสหรัฐนะคะ พยายามยุให้รัฐบาลทรัมป์จับปูติน ระหว่างไปประชุมที่อลาสกา ต้องจับตานะคะว่าทรัมป์จะกล้าไหม ทุกคนก็มีความกังวลเช่นกัน แต่ที่อลาสกาไม่ได้รับรองอำนาจศาล ICC นะคะ ถ้าทำก็แปลว่าสุดๆ สงครามโลกครั้งที่ 3 ก็อาจเกิดจากอลาสกาก็ได้ แต่ที่น่ากังวลก็คือหากใครทำอะไรปูติน Dead Hand จะทำงาน เพราะเมดเวเดฟขู่แล้วว่า ไม่ว่าใครจะทำอะไรประธานาธิบดีปูติน จะด้วยวิธีไหนก็ตาม Dead Hand ซึ่งถูกตั้งโปรแกรมไว้ จะยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปยังเป้าหมายทันที เมื่อโลกไม่ต้องการรัสเซียก็จะไม่มีโลกอีกต่อไป เสียวไส้นะคะ แต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าทรัมป์จะไม่ทำ ทรัมป์นอกจากให้สัมภาษณ์สื่อว่าจะไปพบปูตินแล้วเนี่ย ยังพูดถึงเรื่องที่จะไปหารือกับปูตินนะคะ ว่าต้องการอะไร คือการบอกประเด็นนี้นั่นก็คือเหมือนทรัมป์บอกปูตินไกลๆว่าเขาอยากได้ผลลัพธ์อะไร มีอะไรบ้าง ประการแรก ทรัมป์บอกว่าอันเนี้ยไปพบกันเพื่อสำรวจท่าทีไง เขาคาดหวังว่าจะได้เข้าใจเจตนาของมอสโกได้อย่างชัดเจนว่าตกลงรัสเซียต้องการอะไร แต่ถ้าตามประเมินของทรัมป์ตอนนี้เขาบอกว่ารัสเซียต้องการจะมีปฏิสัมพันธ์กับสหรัฐ คืออยากจะมาสานสัมพันธ์กับสหรัฐแบบปกตินะแล้วก็อยากจะจบเรื่องความขัดแย้งในยูเครน นี่ความเห็นของทรัมป์เขาบอกว่าชมนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องน่าชื่นชมมาก ที่ประธานาธิบดีรัสเซียยอมมาประเทศสหรัฐอเมริกา แทนที่จะขอให้เราไปประเทศของเขา หรือไปประชุมประเทศที่ 3 เดิมนั้นทุกคนก็คาดว่าจะเป็นที่ UAE เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการพูดถึงเรื่องการพบกันเนี่ย ทางประธานาธิบดี UAE มาพบปูตินค่ะ ทรัมป์ยังบอกอีกว่าการสนทนาของเขากับปูตินจะต้องเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ ก็ตามดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไง ประการที่2ทรัมป์ยังบอกอีกว่า เขาบอกว่าการพบปะกับปูตินเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีแนวคิดและแนวทางที่ชัดเจนว่าจะไปต่อยังไง จะยุติความขัดแย้งยูเครนได้อย่างไร เขาบอกว่าคุยเสร็จแล้วเขาจะไป บอกหรือแบ่งปันข้อมูลกับสหภาพยุโรป นาโต้ รวมถึงเซเลนสกี้ด้วย การประชุมเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาออกตัวนะคะ มันอาจจะล้มเหลวก็ได้นะ แล้วถ้ามันไม่ได้ผลไม่สำเร็จ เขาอาจต้องออกมาบอกว่าโชคดีนะ แล้วก็เดินจากมาหมายความว่าถ้ามันไม่ได้เรื่องมันไม่สามารถยุติได้ ก็ปล่อยให้สู้กันต่อไป ประมาณนั้น ประการที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องการแลกเปลี่ยนดินแดนนะคะ หูผึ่งกันเลยสำหรับสื่อ แนวทางในการยุติความขัดแย้งในยูเครน ทรัมป์เชื่อว่าจะต้องมีการแลกเปลี่ยนดินแดน ระหว่างรัสเซียกับยูเครน เขาวิจารณ์ท่าทีของรัฐบาลเคียฟนะคะ ก็คือวิจารณ์เซเลนสกี้นั่นแหละ ที่ ไม่ยอมรับปฏิเสธทันที เพราะเขาเล่านะคะ เขาบอกว่ารำคาญมาก ที่เซเลนสกี้บอกว่าการจะยกดินแดนหรือเปลี่ยนแปลงสถานะของแผ่นดินเนี่ยจะต้องผ่านรัฐสภา เขาเลยเย้ยค่ะเหน็บเซเลนสกี้ เขาได้รับการอนุญาตให้เข้าสู่สงคราม หรือสังหารใครแต่ใครโดยผ่านรัฐสภาด้วยอย่างนั้นหรือ นั่นก็คือตอนที่เกิดเหตุต่างๆ ไม่เห็นต้องมีการเสนอเข้ารัฐสภาสักเรื่องเหล่านี้เป็นต้น ประการที่ 4 คืออะไร สื่อก็ถามว่าทำไมไม่เชิญเซเลนสกี้ไปคุยด้วยทีเดียว ทรัมป์บอกว่าจะคุยทำไม เขาคุยมาหลายรอบแล้ว เขาอยู่มาตั้งเกือบ3 ปีแล้ว ไม่มีผลอะไรเลย แต่เขาก็ทิ้งท้ายนะคะ หลังจากผมคุยกับปูตินแล้ว ค่อยถึงคิวเขา นี่ แต่จะคุย3ฝ่าย ไม่ใช่เซเลนสกี้คุยกับปูตินนะคะ จะต้องอยู่3ฝ่ายด้วยกัน ประการที่ 5 พูดเรื่องที่ทรัมป์ชอบแหละ การค้ากับรัสเซีย ทรัมป์บอกว่า ผมเชื่อว่ารัสเซียมีดินแดนที่มีคุณค่ามหาศาล และสามารถใช้ประโยชน์จากดินแดนนั้นได้ หากประธานาธิบดีปูตินหันมาสนใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจ รัสเซียนั้นเป็นประเทศขนาดมหึมาและมีศักยภาพมหาศาลเลยในการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นอย่างดี เห็นไหมคะ เนื้อแท้ของทรัมป์ความเป็นนักธุรกิจสนใจ และคนที่ยื่นเงื่อนไขแรกๆก็คือปูตินนั่นแหละ เพราะรู้ใจทรัมป์ดี ว่าตอนนี้อเมริกาบ่อจี้อเมริกาเจ๊งบงมาตั้งเยอะแล้ว3 กว่าปีควักไปเยอะแยะแพ้กับแพ้ ปูตินเลยเสนอเงื่อนไขที่ทรัมป์ต้องชอบ และมันก็เป็นผลดีจริงๆ เนี่ยประการสุดท้ายที่ทรัมป์บอกสื่อนี่แหละ คือสิ่งที่ทรัมป์สนใจมากที่สุด เรื่องจะหยุดยิงหรือไม่เขาบอกแล้วไงคะ ถ้ามันล้มเหลวก็ปล่อยเขาสู้กันต่อไป ไม่ว่าทรัมป์กับปูตินจะไปพบกันที่ไหนก็ตาม มันย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจก้าวต่อไปของทั้งสองฝ่ายต่อศึกยูเครน รัสเซียนั้นชัดเจนแล้ว ในหน้างานที่สนามรบเป็นต่อ ในทางการเมือง การทหารเป็นต่อ มีหรือจะถอย แต่ที่ชัดเจนก็คือ นาโตและสหภาพยุโรปประกาศจะหนุนยูเครนรบรัสเซียต่อไปค่ะ